ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วยคุกกี้โฮมเมด อร่อยง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ขั้นตอนแรกละลายเนยจืด ผสมกับน้ำตาลทราย โดยเราจะใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเนียนเข้ากันดีค่ะ จากนั้นใส่ไข่หนึ่งฟองและกลิ่นวานิลลาลงไป ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้ง ต่อไปเราจะร่อนแป้งเค้กผสมกับผงซินนามอนและเบกกิ้งโซดา จากนั้นใช้ไม้พายคนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วให้นำแป้งมาวางบนกระดาษไข ใช้ที่นวดแป้งรีดให้เป็นแผ่นบางๆ พักแป้งทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง เมื่อครบเวลาแล้วก็นำคุกกี้เป็นรูปต่างๆได้ตามชอบเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วก็นำมาใส่ถาดสำหรับอบขนม โดยเราจะนำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เป็นเวลาทั้งหมด สิบเอ็ด นาที คุกกี้อบเสร็จร้อนๆ หอมกรุ่นออกจากเตา หอมน่ากินสุดๆ